โรงเรียนบ้านสาคูจังหวัดภูเก็ตนะคะก็ถือเป็นต้นแบบของโรงเรียนพหุวัฒนธรรมที่นักเรียนนะคะและครูทั้งชาวพุทธและมุสลิมอิสลามอยู่ร่วมกันด้วยความเคารพในความแตกต่างพร้อมกับนะคะขับเคลื่อนการศึกษาและการพัฒนาเด็กอย่างยั่งยืนค่ะ โรงเรียนบ้านสาคูค่ะตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางศาสนาและวัฒนธรรมโดยมีนักเรียนทั้งชาวพุทธและมุสลิมนะคะได้เรียนร่วมกันโดยทางโรงเรียนนะคะได้ให้ความสำคัญกับการสร้างความเข้าใจความเคารพและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติจัดการเรียนการสอนนะคะและกิจกรรมที่สะท้อนอัตลักษณ์ของแต่ละศาสนาเช่นรายวิชาวิถีชาวพุทธค่ะที่เน้นในเรื่องของการเรียนรู้หลักธรรมการไหว้พระสวดมนต์ขณะเดียวกันนะคะนักเรียนที่นับถือศาสนาอิสลามก็มีรายวิชาอิสลามศึกษาที่เน้นในเรื่องของการแต่งกายที่ถูกต้องการเรียนภาษามาลายูนะคะและหลักศาสนาอิสลามโดยมีครูผู้สอนที่เข้าใจและมีความรู้ด้านศาสนามาสอนให้แก่นักเรียนค่ะ
ซึ่งก็สอดคล้องกันค่ะกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐค่ะที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนควบคู่ไปกับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคมพหุวัฒนธรรมเป็นการส่งเสริมให้สถานศึกษาได้เป็นพื้นที่ในการเรียนรู้ที่ปลอดภัยเท่าเทียมและเคารพในความแตกต่างทางศาสนาและวัฒนธรรมขณะเดียวกันนักเรียนก็จะได้ความรู้นะคะได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมซึ่งกันและกันเพื่อเป็นการสร้างทัศนคติที่เปิดกว้างและเคารพถึงความหลากหลายแม้จะมีความแตกต่างทางศาสนาค่ะ
นางสาวพิญญาพัฒน์อิ่มวิเศษผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสาคูได้เปิดเผยนะคะว่าแนวคิดโรงเรียนพหุวัฒนธรรมได้ถูกนำมาขับเคลื่อนอย่างจริงจังเพื่อสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ปลอดภัยและเท่าเทียมเด็กทุกคนนะคะจะได้รับความรู้ด้านวิชาการควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรมและเติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขค่ะ
ช่วงเวลาที่หลังเลิกเรียนนะคะนักเรียนก็จะไปทำกิจกรรมเล่นกีฬาแล้วก็ไปเรียนศาสนาโดยตรงในในตอนเย็นประมาณสองทุ่มก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเด็กๆได้เรียนแล้วก็ทำกิจกรรมทางด้านศาสนาอิสลามโดยตรงในโรงเรียนก็จะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์นะคะก็เลย ให้คุณครูค่ะสอนศาสนาอิสลามโดยตรงค่ะโดยครูอิสลามค่ะ